สวัสดีค่ะพี่น้อง สุผู้สุคน สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะ คนจังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะเด้อ
เลาะอีกแล้ว
เลาะอีกแล้ว
เลาะกินบัดนี้
มีดมา
หลังจากที่ไปหาแห้วมาเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิมาหากินนี่แหละ นี่กกใหญ่ๆ นี่ ข้างทาง บักม่วงป่า ของกกนายายเหลานี่ โอ้ คนเขามาต่อยดุๆ นี่ๆ บังตำๆ เอา อ้ายขี้โพนสวดกำลังทำการเตรียมเฮ็ดไม้สาวไม้แหมน ไปใส่ยาย
เหี่ยว
โอ้ย คืออยากจริง ใกล้สิเป็นเม่นอีกล่ะ ใส่เอี้ย พาด พวงบักอย่างใหญ่ พวงบักอย่างใหญ่เลย อ้าว มา มา ไปทางไหน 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 มา โอ้ย ยากอันนี้ลงมาเลย โอ้ย พี่น้อง เดี๋ยว เบิ่งบักม่วงป่า นี่ ทุบใส่น้ำ
ทุบเอานะ นี่
มาเด้อ มากินมาอยาก
ตำๆ มากินมาอยากนี่กันเด้อ
<laughs> ลงมาอีกแล้วพวงหนึ่ง
นั่นๆๆ พี่บอล โอ้ย
เต็มเลย
ตีน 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 ตีนเพิ่มสูงๆ พุ่นเนาะ
ตอนนี้มาฮอดสวนแล้วค่ะ มาอัปเดตอีก แต่เพียงว่ามื้อนี้วันสุดท้ายแล้ว <laughs> ฮอดไส เป็นหยังจังสิบ่ถ่าย พากันหมุนอีหยังอยู่ขวางๆ อยู่ป่ะเรานี่ เดี๋ยว ตอนนี้กำลังย่าแนวกำแพง ขอบกำแพง กระเบื้องกำแพง
ขอบประตูสีแดง
เออ
ชั้นสองอยากให้มันสโลปลงไปเลยนะ ไล่สโลปแต่ละมิล
มน ฮ้อนได้ลูกชายมา มอน ยาย อ่ะ ทิวทูบแช่น้ำเกลือก่อน ผงเขานอดได้
เขาผงออกมาแล้วนี่
สิผงลบขึ้นมา
เออ
เขาบ่ได้
เขาบ่ได้
มื้อนี้บ่ปาดดอกทูบเอา นี่ ตอนนี้ช่างกำลังสิกินข้าวเว้น ปาดข้าวตาเพ็ง ข้าวเหนียว
กินแต่ข้าวดำเลย
ข้าวเหนียวดำ
แซ่บ
พี่น้อง
เฮ้ย จะพาเมียดำกินแต่ข้าวดำ
ไก่แล้วนี่ผู้ใหญ่เลิศ โอ้ย นางงามใหญ่ หายแหงแต่งาม
ผมจำก่อนเด้อนี่เด้อ
อ้าว จำเบิ่ง
อุ้ย มึงผู้ใดเก็บไป
บักฮุ่งข่อยเก็บไปไว้อยู่เฮือนเด้ นำกระตาน่ะ
ว่าสิพากินแป้งก็ย่านบ่ขาว
<laughs> ย่านแดงนะ ทำเบิ่งนี่บ่ทันได้ใส่น้ำตาลเลยได้นี่
โอ้ย
เพราะไอ้ห่อข้าวกับปลาทอด
ยังวะ
ปลาเข็งปลาหมออยู่น้ำบ่ออยู่น้ำสาเราเลย จีบข้าวเหนียวหุงไปค่ะพี่น้องมายอมมันกินข้าวน้ำสางมือบ่มีผู้ใดมาหรอก บ่มีคนมา
ตาทองก็บ่มาตาโดยก็บ่มา ยายก็บ่มา
ข้าวเหนียวดำหุงได้นี่บ่แม่นบ่หนึ่ง
รปภก็บ่มากินน้ำมื้อนี้
หอม รปภก็บ่มาซ้ำ
มื้อนี้ห่อข้าวดำมาเพื่อรปภ
น่ะ
รปภหาย
มื้อวานรปภกินน้ำเด้มื้อวาน
อายมีจอดมื้อนี้จัง
พอสิแซ่บ
อัน
ว่าเอาบ่เอาพุ่นน่ะ
เมื่อคืนฝนตกอยู่บ้านหัวหน้าแต่อยู่น้ำปลาที่สาวเจ้ยไปหาเห็ดนั่น ไปหารอเบิ่งฝนบ่ตก จังหวัดสุรินทร์คือกัน ตกเป็นบางหม่อง
หันได้ไปเก็บเห็ดนั่นแต่เพียงบ่ได้มาเฮ็ดงาน
เดี๋ยวจะไม่กล้ากินบ่ได้เลยค่ะแล้วไอคันคอ
ไอ้ คันคอ
ตกเป็นแห้งๆคือก็หมูตุเพิ่นว่านั่นแหละ
แม่นตกเป็นแห้งๆ
ตกเป็นแห้งๆตกเป็นแห้งๆหรือตกเป็น
อืม บ้าน
ก็ตกเป็นแห้งๆนี่แหละ
ตกเป็นแห้งๆแหละบ้านเฮา
เขาก็เว้าถูกว่านั่นว่า
อ๋อเป็น
ถ้าตกเป็นเปียกๆนี่มันสิแห้งกว่านี้อยู่
จริง
อืม
เสียงไผ
<laughs>
เขาบอกว่าฝนตกเป็นแห้งๆเนาะ
เป็นแห้งๆ
ฮัลโหล
โอ้
มันยังตาทอง
โห
ว่าอยู่เฮือนอยู่พี่สวนเป็นหยัง
ฟัง เด็กหน่อยเอวเอาสต่างเหรอ
นะ ยืมเนี่ยเขาก่อนยืมเนี่ยเขาก่อนขอได้เลยไม่แตก
โอ้ใบไง
ใบหมื่นเนาะ
ใบสอฟ้าเหือนนี่
อืม
ไปหลังคาที่บ่ได้แบกเขาบ่
สีกแบ่งกันเอาก็ได้ดอก
ของเจ้าให้ก่อนละ
บ่เป็นตาย้านแต่บ่ทันได้แตก
หายกันแล้ว เออตาท้องหายแล้วมานี่ เสียงกว่าขากกว่าขากเลย
เฮ็ดเขาดอกงาม
ฟาดสังกะสีได้ไดบุ
เฮ็ดเขาดอกงามอีหลี
เขาบ่อยู่นะ
ฮะ อุบลนะ
อืม
แต่อุบลเนาะเขามี ผลไงใส่เรื่อย ว่าสิกินดอก
บุญทลิกเฮ็ดออกย่างพี่น้อง
ออกแล้ว เพิ่นบ่ทันได้อ่านคอมเมนต์เขาอ่านแล้ว
ถาม นะ
เออ
มันบ่ได้เก็บผู้หนึ่งผู้เดียวเก็บตั้งหลายซอง
เนาะ
อืม
กาปลาบ่องเดียวกันนั่นแหละโซนเนี่ยปลาเลาะแถวๆใกล้กันอุบล
ป้าบุญทลิกนี่อยู่ตำบลไหนพี่น้องอันคอมเมนต์มาบอกแหน่ บอกตำบลบอกบ้านบอกตำบล
เป็นหยังสิไปติ
บอกบ้านบอกตำบลแมนบอกบ้านบอกตำบลของป้านั่น
ผู้ใดสิไป
ไปถามข่าว
ตะเพ่ง จากละหาได้ชะแวบไปเพราะว่า ถ้าพิกัดแต่อำเภอนี่มันบ่รู้ ต้องบอกพิกัดบ้าน
กินแต่ข้าวเหนียวก็แซ่บ
บ้านแล้วตำบลนำ
มื้อนี้มีแต่ คนห่อข้าวเหนียวตัวนี่
นั่นว่า
นั่นก็ข้าวเหนียวขาวนี่ก็ข้าวเหนียวดำ
นาทีก็ข้าวเหนียว
จ้างกินประหยัดเนาะ
สร้างกินอ่านยังไงมากินกับสร้างแล้วมันบ่มีคนกินได้กินกับสร้างมัน
เออ
น่ากินน่ากินแต่ของบ่ออก
ตาย เออบ่เอามา
นี่แหละ
มากินน้ำเพิ่นเฉย
บ่เห็นข้าวเหนียวดำอยู่เนาะ
บ่แม่นเจ้าภาพซ้ำที่บอกอยู่เดี๋ยวนี้หมอมันจัง วิ
เจ้าภาพมากินกับสาง
จังได
คนเขาเป็นตาหน้าแซ่บเด้เขาดำ
จัง
มันก็มาของดำนำ <laughs> ดำๆจังซี่เขาอิหยังข้าวเปียกปูนว่าเขาอิหยังเกาะเขาเฮ็ดแหมข้าวแดงข้าวเหนียวแดง
ข้าวเหนียวเด้
อืม
ข้าวผงกินหมูม่วง ว่าจะจักโลป่ะ
สมปิด
ว่าคันรุ่นนี้มันได้อยู่คันบ่คัดใส่
นะ
วาดลงมันได้เลยมันสิผสมกันทั้งปลาดุกเพราะว่าปลาดุกมันออกจากกระสังแล้ว
ปลาดุก
เข้ามายิบแตก
ปลาดุกเขาไม่ได้สั่งดิไปทำบุญมื้ออันนี้อย่างทำบุญแหม
อุ๊ย
บ่ได้เอาขึ้นติ เฮ้ยมีอะไรอ่ะ ก็จะไปถอดว่าสิไปถอดไปปีนก้งเขาทำบุญเขาจี
นี่เนาะ
ก็เดี๋ยวฝูงบินต่ำขึ้นมาอันนี้
เอาบักม่วงมาบ่กินมากินข้าวกับตาเพ่งเจ้ย ตาเพ่งแสนเลาะเด้อพี่น้องเอ้ย ตาเพ่ง เห็ดหลายหลายๆแหมมีแต่เห็ด
เฮ็ดเพิ่งต่อ
เพิ่งต่อแหม
ถูกต้อง
หลายหลายเลย
กรอบแกบกรอบแกบ
อยู่ไส
อยู่โค้งหมู่เฮาหานั่นแหละลูกตาแดง
เอาสิไปเก็บเห็ดไข่เห็ดโขงน้องบัวอยู่ ปลาพยาบาลทอด
เห็นเราเก็บดอกงามๆนั่น เมื่อคืนเขาเอิ้นเห็ดกระด้างดิน
นะ
หลังคือเห็ดเผิงแต่แห่งทั้ง
เฮ็ดอันบักอื้อเฮ็ดบักอื้อ
ใต้เป็นกีบเห็ดเผิงมือใหญ่นั่น
เฮ็ดบักอื้อ
เอออื้อใหญ่ขอยก็ว่าอยู่
มันเดินเมื่อคืนนี่ เห็ดกระด้างดินกำลังออกพี่น้องว่าดอกน้อยๆมันออก
แม่นเอิ้นบ่คือกัน
เห็ดเพิ่ง
มันออกในหลุม
ผมก็มักดิมันแซ่บมัน
มันกรอบมันอันนี้ตัว
มันเป็นมัน
ที่หมู่เฮาเห็นอยู่ในต้นมันเกิดในต้นไม้นำนั่นนะ
เขาเอิ้นเห็ดกระด้างดินนั่นแหละต่างถิ่นต่างที่เอิ้นบ่คือกัน
โอ้ยลาลาพากันเก็บเอาคนละกระตานั่นบ่ได้เฮ็ดเดือนมันได้เฮ็ดตัวนี้จังได้คลิปนั่น
เฮ้ยบักอื้อนี่
เป็นหมู่เป็นหมู่นั่น ดอกใหญ่ๆนั่น
นั่นแหละแซ่บดีเลยล่ะ
เดี๋ยวให้
แซ่บป่ะ
ยันเขาบ่กินนั่นยันมันเบื่อนั่น
คัน ร้อยเอ็ดก็เอิ้นเห็ดดอกบักบวบว่าเห็ดบักบวบว่าเห็ดหยัง
สีเกิด สีเกิดไปแล้ว สี สีเกดเอิ้นเฮ็ดหูลิง
มันออกในหลุม
เห็ดหูลิงต่างหาก
น่ะ
เห็ดหูลิงที่เขาไปพาไป ป่าบ้าน
นั่นแหละ นั่นแหละ
บ่
แม่นโพด
บ่กินบ่คือ
แม่น
เห็ดหูลิงอ่ะสิกินคือเห็ดเผิ่งตับเต่า
แม่นแม่นอันเดียวกันนั่นแหละ
โอ๊ย ยังเถียงอยู่ ยังอันนี้
ไปหลายเขา
มาหลอกที่เขาตาเป่งจุดนั้น
ซากัน
แรกมาถือยาแก้ไอเมื่อกี้กูบ่ทันได้กินยาแก้ไอบ่เถื่ออยู่
เดี๋ยวมันเอิ้นกันอยู่หมู่บ้าน
นะ เบิ่งอันนี้ ที่เขาอันนี้พี่น้องเขาตาเพ่งเอาเด้อตาเพ่งบ่ต้องเกรงใจ
แม่นอยู่
เบิ่งเด้อ
เออ
ไปบ่ตาเพ่งเฮา บุญทลิกไหม เอารถตาเพ่งไป
บ่ว่า ถ้าเพ่งงาน
งานก็
โอ้
รอเต็มอยู่
เผ็ด
เดี๋ยวจะเพ่งบ่ได้ว่างเด้อพี่น้องเอ้ย
เผ็ดจนสำลักเลยเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย
นี่นะกินบักม่วงป่าบ่ได้มันกินบักม่วงป่า
จะเพ่งงานรอเต็มอยู่
อ่างพี่น้องแต่บ่าววิทย์ไปแอบกินอยู่ข้างหลัง
บ่ ได้อ้างหรอกพี่น้อง ผมกินข้าวปม
ยำตะน่ะแสบเอ้ย
ข้าวดำตาเพ่งเกลือเบิดแล้วทีนี้กินสมบักม่วงค่ะพี่น้อง
มื้อนี้อาจสิบ่คึกคืนจักหน่อย
มันเป็นไปในอากาศ
คนหาย หายเบิดยายๆก็ไปซื้อปลา ยายทวนก็ไปธุระรปภ.
ตาทอก
ก็ไปธุระ
ตาทอกก็อยู่เฮือน
โอ้ยย่านแม่นอีหลีล่ะลุงย่านลุงโสภายายๆไปซื้อปลานั่นน่ะ ไปนำกัน
มันบ่ฮู้เวลามันว่าเด้
ปลายังปลามาย่าง
พอมันสิอันนี้บ่ได้ใช้น้ำตาลน้ำตาลบ่มี
อยู่เฮือนหน่อยมันหลง
สมปี๊ด
อืม หอม
ของกันอยู่กับสอนกับสมผัก เบิ่ง
อุ้ยพวกนี้กินข้าวแล้วจะคอยกิน
แซ่บ ส้ม
ส้มคอย กินส้มแล้วคอยกินข้าว
คันกินส้มแล้วกินข้าวมันบ่ทาย
นะ
เออมันคืออัดไว้จ้า
บ่เหลือทางไทยมันไหล
มันไหลออกเอง
หอมเลยล่ะ
อืม
แซ่บอยู่เนาะ
มันส้มโพดดอกบักม่วงป่านั่นเว้าเรื่องส้มส้มแต่น้อยน้อยๆพุ่นล่ะไป
เขาก็ขายได้ดีเลย
โทรบอกเขาเด้อ
เขาไปขายได้ดีเลย
สุดยอดเลยตาเพ่งว่ะเออพี่กลัวไหม เกาหัวหงิกๆเลย เหงื่อออก
ยามนั้นก็ย้อนลงในนั้นโลดตะเบ็ง
หอม
อืม
หอมแซ่บเนี่ยปลาร้ายกโคก บักพริกผงขัวไหม้นำ กำลังเสริมมาแล้วค่ะพี่น้อง
อืม
ยายทวน
สวัสดีจ้า มาเด้อมากินสมบะม่วง
มาเด้อละ
เด้อลูกหลามาเด้อ น้ำลายแตกจากบ่
ยายด่วนก็มาบัดนี้
มาด้วยกอดคำ
อืม
โคกน้ำ
เดี๋ยวมาส้มเงินใหม่เขา
<laughs>
มาส้ม
ประทวนบ่เอิ้นลูกชายมานำน่ะ
บ่ได้เอิ้น
ยูโรนะโอ้ยอยู่ไกลๆนี่เอง
บ่ลูกชายใหญ่
ลูกชายใหญ่ไป
ถ้าไงไปหาของ
พูน
ไปแล้ว
มาเถอะละ
นำมาทั่วลูกชายไง
มาเถอะละ
มาเด้อละ กินอ่างอีหลาก่อน มีแม่เพนว่าว่ามื้อแลง
เข็ดเขียวนำ
เอา
เออ
นี่เอาแบบนี้ทั่วนี่ซอยให้นี่
อืม
มาที่นี่น้ำลายแตกน้ำได้
จีดจาด
อีหลาเบิ่งเลย
ผมขนาดผมกินไปแล้วเด้นี่พี่น้อง
มาลา
เน้นกินนี่น้ำลายแตกพากๆเลย
หลายใหญ่ๆน้ำ หลายใหญ่ทวนน้ำ
บักม่วงป่านี่
ฮะ
น้ำลายมันแตกจะ
แซ่บๆกินเป็นยังไง
ผมคิดของ กินไม่ได้
ได้ทำอย่างเดียวว่ะยายดู
ของตัวจะด่วนไป
ย่างออกมาแน่เบิ่งหมู่เขาหมู่พวกเฮ็ดติล่ะ
ยูโร ยูโรสมบ่
กินแลบลิ้นให้อีหลาเบิ่งแหน่มันอยากมา
หันยามมาให้เขาเบิ่งติล่ะว่ายามเอื้อน เฮ็ดตอนบักม่วงให้เขาเห็นนำ
กินคำใหญ่ๆยูโร
หันมาทางแม่แม่
คำละหน่วยนี่คำละหน่วย
หันมาทางแม่
บ่สมหักตายิบหน่อย
หันไปทางแม่
เด้อล่ะ น้องสาวสู้อันนี้โอ้น่ะน้องชาย
เออน้องสาวเอาโลด
ว่าโลดบ่ถือใจ
เป็นหยังก็สิเป็นดอกยูโรเป็นโลด
โอ้หน้าก็เว้าผิดเนาะเว้ย
น้องสาวแต่หัวหล่นนะท่านว่า
น้องสาวชูสะเอีย น้องชายชูสะเอีย
จะเอี้ยสม
เออ
มือเขาคือหลายหลาย
กินแล้วก็สิมาเสริมสวยให้ยายนางงามเลย
เอาเสิร์ฟก่อน โอ้น้ำแตกจากเลยวะ
โอ้ย
นอนเว้นก่อนเด้อมื้อนี้ มาพูดให้กู้ศาสตร์ผมบอก
ออกพี่น้องผมเสียนี่ใส่เออหมดแดง
หมูแดง
มันสิเป็นส่งไดล่ะบัดทีนี้หมดแดงครบกลาง
ใส่
โอ้ย ส่งได้ก็ส่ง